สวัสดีครับ วันนี้พบกับ แปดหก Turbo Blitz และชุดแต่ง Blitz ทั้งคัน ต้องบอกเลยว่าสวยมากๆ เนียนกริบทุกองค์ประกอบ ซึ่งเทอร์โบตัวนี้โรงงานเคลมไว้ว่าได้แรงม้าประมาณ สองร้อยหกสิบ แรงม้าถึง สามร้อยห้าสิบ แรงม้าที่เครื่องนะครับ ซึ่งคันนี้ใช้น้ำมัน E ยี่สิบ Target Boost ของเราคือ ศูนย์จุดแปด ถึง หนึ่ง บาร์ สามารถมีให้เลือกทั้ง Low Boost และ High Boost นี่เป็นกราฟแรงม้านะครับ จะเห็นได้ว่าออกมาตั้งแต่ สี่พันห้าร้อย เลยสำหรับท่านไหนที่สนใจสามารถ add ไลน์หรือโทรมาสอบถามกันได้ อยากแต่งรถรุ่นไหนก็สอบถามกันได้นะครับครับ